เรื่องผีเสียง ขวดคำสาป
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่ชื่อเอก ชายหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ในการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาได้ยินเสียงกรีดร้องของคนตาย ได้กลิ่นเลือดจากอดีต และเห็นเงาดำที่ตามติดมนุษย์ ตั้งแต่วัยเด็กเขาอยู่กับหมอไสยศาสตร์ เรียนรู้วิชาทั้งขาวและดำ และในวันที่หมอแก่ใกล้ตาย เขาได้รับคำเตือนสุดท้ายด้วยลมหายใจสุดท้าย
อย่าใช้วิญญาณเป็นของแลกเปลี่ยน เพราะมันไม่มีใครเป็นเจ้าของได้จริงๆ และเมื่อมันโกรธ มันจะกลับมาเรียกร้องสิ่งที่เป็นของมัน ก็คือชีวิต
แต่เอกไม่สนใจ ความโลภครอบงำใจ เขาเห็นช่องทางรวยจากความทุกข์ของผู้ตาย จึงเริ่มสร้างของจากสิ่งต้องห้าม เขาเลือกหญิงสาวที่ตายท้องกลม ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีญาติ หญิงสาวที่ถูกฆ่าด้วยความอิจฉา ศพถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยริมคลอง เขาขุดศพขึ้นมาในคืนไร้ดวงจันทร์
และทำพิธีผูกวิญญาณด้วยเส้นผมของเธอที่ยังเหลืออยู่ เส้นผมเหล่านั้นยังคงมีกลิ่นเลือดเก่า ใส่ในขวดน้ำมนต์ที่เขาเขียนยันด้วยเลือดแกะดำ
กุเล็กๆขวดนั้น กลายเป็นของขลังที่ขายดีในโลกออนไลน์ ว่ากันว่าใครพกจะไม่มีใครกล้าทำร้าย และผู้หญิงในขวดจะคอยเตือนภัยผ่านฝันร้าย ที่ลูกค้าคิดว่าเป็นความฝัน แต่ที่จริงแล้วเป็นการร้องขอความช่วยเหลือ
ใช้แล้วเฮี้ยนจริงค่ะ แต่ฝันดูแปลกๆ ได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัว แต่รู้สึกเหนื่อยมากตอนเช้า พกมา3 วันแล้ว มีผู้หญิงมาในฝันทุกคืน ร้องไห้ขอให้ปล่อยเธอไป แต่ของขลังจริงๆนะคะ
แต่สิ่งที่คนซื้อไม่รู้คือ เอกไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับวิญญาณ เขาไม่เคยกรวดน้ำให้ ไม่เคยสวดทรง ไม่เคยจุดธูปให้กิน กลับใช้วิญญาณนั้น ปลุกให้มาทำร้ายศัตรู สั่งให้เธอไปทำให้คนอื่นเป็นโรค เป็นบ้า หรือตายโดยอุบัติเหตุ และแอบเก็บขวดต้นแบบไว้กับตัว ขวดที่มีพลังมากที่สุด และมีความแค้นที่สะสมมากที่สุด
คืนหนึ่ง เขาฝันว่าอยู่ในห้องแคบๆที่มีกลิ่นศพเหม็นหืน แสงสลัว มีแต่เปลวเทียนไขสีแดงดำ ข้างในนั้นมีเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆอย่างต่อเนื่องไม่หยุด เขาเห็นเธอนั่งหันหลังให้ ผมยาวปิดหน้า แต่เขาเห็นมีเลือดไหลลงจากใต้ผม เลือดแข็งตัวติดเป็นเกล็ดดำ แล้วเมื่อเขาเรียก
ใคร คุณเป็นใคร
เธอหันมาช้าๆ แล้วร้องไห้น้ำตาเป็นสีแดง
ปล่อยหนูไปเถอะ หนูเจ็บมาก หนูไม่อยากทำร้ายใครแล้ว หนูแค่อยากไปเกิดใหม่ ทำไมพี่ไม่ยอมปล่อยหนู
เขาเห็นใบหน้าเธอเปื่อยยุ่ย เหลือแต่กระดูก ดวงตาเป็นรูดำ ปากเปิดเผยฟันเหลืองดำ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ท้องเธอยังป่งอยู่ และเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จากในท้องนั้น
เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วม ตัวเย็นเฉียบ ขวดที่ตั้งอยู่ข้างหัวเตียงมีไอน้ำเกาะข้างในทั้งที่เปิดแอร์ และที่น่าขนลุกคือ ไอน้ำนั้นเรียงตัวเป็นตัวหนังสือ อยากกลับบ้าน
วันต่อมา ความฝันยังวนเวียนในหัว ขวดนั้นเริ่มเคลื่อนที่เองบนโต๊ะ กลิ้งไปกลิ้งมา เหมือนมีคนเขย่าจากข้างใน บางคืน มีรอยมือเล็กๆ เกาะอยู่ข้างในด้านในของขวด เหมือนคนที่พยายามปีนออกมา รอยมือที่เป็นเลือด และมีรอยเล็บข่วน
เอกเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ไม่กล้าทำลายขวด เพราะกลัวจะสูญเสียพลัง และกลัวว่าเธอจะเป็นอิสระ เขาไม่รู้ว่าการคุมขังวิญญาณนานเกินไป จะทำให้เธอสั่งสมความแค้น จนเป็นผีร้าย จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนที่ไม่มีดาว เขาฝันอีกครั้ง คราวนี้เขาอยู่ในป่าช้า ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไผ่แห้งตาย และเสียงนกฮูกร้องไม่หยุด มีเธอยืนอยู่ไกลๆ หันหลังให้ถือขวดน้ำมนต์ขวดเดิม แต่คราวนี้ขวดนั้นแตกร้าว มีแสงแดงออกมา
เขาเดินไปหาเธอและพบว่าเธอถือขวดใส่ของเขาเอง ข้างในขวด เขาเห็นตัวเองกำลังร้องไห้ วิ่งเพื่อหาทางออก และเธอพูดด้วยเสียงที่เปลี่ยนไป เสียงของคนตายที่โกรธมาก
ที่นี่ไม่ใช่ขวดของพี่ แต่เป็นขวดของหนู ที่พี่จะติดอยู่ไปตลอดกาล หนูจะใช้ที่เหมือนที่พี่ใช้หนู จะให้พี่ทำร้ายคนอื่นจนกว่าจะตาย แล้วหนูจะหาคนใหม่มาใส่ในขวดต่อไป
เขาเห็นเธอหันมา คราวนี้ใบหน้าเธอเปลี่ยนเป็นหน้าของเขา แต่ดวงตาเป็นสีแดงเลือด และรอยยิ้มเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลม
เขาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง แต่พบว่าขวดหายไป มองไปรอบห้อง ไม่มีอะไรเหลือเลยนอกจาก รอยเปียกบนโต๊ะ รอยเปียกที่เป็นสีแดง และกลิ่นเหม็นหืนแทรกในอากาศ
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู เย็นเฉียบจนขนลุก
หนูออกมาแล้วนะ ตอนนี้เป็นตาของพี่แล้ว ที่จะได้รู้ว่าการถูกขังในที่แคบๆมืดๆมันเป็นอย่างไร
เขารู้สึกได้ว่ามีมือเย็นเฉียบคว้าข้อมือเขา
และทุกอย่างรอบตัว เริ่มเล็กลงไปเรื่อยๆ ราวกับเขากำลังถูกดูดเข้าไปในสิ่งที่แคบมาก แคบมาก และนับจากคืนนั้นไม่มีใครเจอเอกอีกเลย มีเพียงคนที่เคยซื้อของจากเขาเท่านั้น ที่เริ่มฝันว่า มีผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างเตียง ถือขวดใสที่ข้างในมีผู้ชายกำลังกรีดร้อง และเธอกระซิบว่า
อยากได้ใครมาเป็นเพื่อนไหม ใครที่ชอบใช้คนอื่น ใครที่ไม่เคยคิดถึงความเจ็บปวดของผู้อื่น มาเป็นเพื่อนกันในขวดนี้ ตลอดไป
อย่าคุมขังวิญญาณ เพราะเมื่อถึงเวลา เขาอาจไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป และเมื่อเขากลายเป็นผู้ล่า เขาจะมาหาคนที่เหมือนกับเขา คือคนที่ใช้ประโยชน์จากผู้อื่น โดยไม่เคยคิดถึงความเจ็บปวด ถ้าใครฟังอยู่และเคยทำร้ายใครเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ระวังนะ เพราะบางคืนเธออาจจะมาเยี่ยมคุณพร้อมขวดใสใหม่ ที่มีชื่อคุณเขียนอยู่
เจอแล้ว คนต่อไป
จบแล้วจ้า โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป